สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะ มาดูนะครับ ข้างขวดน้ำเรานะครับ เขาเขียนว่าควรบริโภคก่อนวันที่นั้นที่นี้นะครับ หลายท่านนะครับ ก็เข้าใจผิดนะครับว่า เมื่อถึง วันเวลาที่กำหนดไว้นะครับ น้ำ จะหมดอายุนะครับ ดื่มไม่ได้นะครับ เข้าใจผิดกันนะครับ ดื่มได้นะครับ น้ำครับ แต่ว่าที่ว่าหมดอายุก็คือ ขวดนะครับเขาจะหมดอายุนะครับ แต่น้ำไม่มีวันหมดอายุนะครับเราก็ พอใกล้จะ ถึงวันหมดอายุนะครับ เราก็เทน้ำ ไว้ ใส่ ภาชนะอะไรไว้ก็ได้นะครับ ก็สามารถดื่มน้ำได้ต่อนะครับ เพราะน้ำ ไม่หมดอายุนะครับ ที่เขาเขียนไว้ก็คือ ขวดที่บรรจุน้ำเรานะครับ หมดอายุนะครับ ก็ สงสัยมาตั้งนานนะครับ ว่าน้ำมันมีการหมดอายุ นะครับ ที่เขียนก็คือ วันหมดอายุของ ขวดนะครับ ที่บรรจุน้ำเรานะครับ ก็จะเข้าใจ หลายๆท่านนะครับ จะได้เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเขียนติดไว้ทุกขวดนะครับ วันเดือนปีที่หมดอายุ นะครับ เป็น วันหมดอายุของขวดบรรจุน้ำเรานะครับ แต่น้ำเราก็ยังสามารถ นำมาบริโภคได้ต่อนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ